สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ได้ออกมาตามสามกุกคือเก่าพี่น้อง สามกุกตัวหนึ่งอยู่นี่ครับผมมาตามเทียหนึ่งแล้วบ่ได้ครับผม เนี่ยอยู่ในบริเวณนี้นะครับ พูนตัวหนึ่งคู่หนึ่งอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวเข้าไปต่อในหันก่อนต่อยดินจักหลักก่อนครับพี่น้องก็เข้าไปต่อหลังกำแพงหัน เป็นนกเสียงน้อยนกครับนกสามกุกตัวนี้ สิต่อกิ่งหรือสิต่อดินซะดิครับผม เนี่ยตัวเนื้อห้องอยู่ในนี่แยกกันได้นี่ นี่มาแล้วพี่น้องมาแล้วตัวนึง นี่นี่นี่สายไฟนี่ครับ ครับพี่น้องเมื่อนี้ก็ได้เอา เอานกอ่า เอานกเขาแขกมาส่ง พร้อมเนาะครับเนาะทาง อ่า เอฟ ซี ทางบ้าน บ้านเหลี่ยมครับผม เพิ่นก็ได้ขอเนาะครับเนาะเมื่อวานผมก็ได้ลงแจก เมื่อเปิดคู่หนึ่งนะครับเนาะเป็นนกฝึกครับผม อาจารย์เพิ่นได้ทักเข้าไปให้ผมสาว่าซั่นก็เลยได้เอามาให้นำครับ แต่ว่า ไลน์ไปบอกแล้ว ว่าให้มาเอาอยู่ข้างวัดนะครับเนาะแต่ว่า เพิ่นก็บ่ทันได้อ่านไลน์ดอกพี่น้อง <laughs> เอาครับพี่น้อง วางนกจักบาทก่อน เนี่ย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  ในภูมินี่แหละพี่น้อง เสียงคล้ายๆนกสามกุกครับเสียงน้อยๆจังซี่แหละนกสามกุกตัวนั้น โอเคนะครับมาลุ้นๆนำกันพี่น้องสิหมานบ่ นกเขาแขกมาแล้ว นั่น เอาไปเลยของนั่นค่อยเอามาส่งไอ้ไปต่อนกในหันเด้อ อัน อ่า เอาไปหันจักเบิด ได้ก็มาไว้หันละ นกเป็นนกอันนั้นดอกนกหัวตัวสีไข่ ไข่แล้ว